เงี่ยนบักเขือ
เงียนบักเขือจ้าหรือว่าซุปบักเขือ
มันบ่มีน้ำล้างมีแต่ขี้ดินขี้โอ๊ย
ห้ามเรียกว่าอีเลิศ
อ๋อเราเรียกว่าคนเลิศ
ใช่แซ่บอยู่
อืมแบบ
น้องหมูก็แซ่บ
โอ๊ย
เมืองเพชร
เผ็ด
กินเลยบ่เฮา
ทาดา
อุ้ยลืมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทะแดเหรอบ่
<laughs> ทำไม
เอา
จะ
ทะแด
อ้าว
เอาเสียยังกันเนี่ย
เอาไหมเอาสวสวัสดีดีกว่า
หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้
ค่ะ
พ้อกันอีกแล้วจ้ากับแบมกับฝนเนาะ
พาสวบ
พาสวบสวบตลอดมื้อนี้เรามีหยังกินล่ะแบม
เอิ้นว่าหยังเงี่ยน
เงียน
เงี่ยนบักเขือ
เงียนบักเขือจ้าหรือว่าซุปบักเขือหรือว่า
ป่นบักเขือ
เออป่นบักเขือนั่นเองพี่น้อง
นี
ตาแซ่บบ่
่
เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลยจ้ะ
มีแบบ โรยพริก
มา กินกันเลย
มื้อนี้ฝนเราสิกินพริกโชว์นำนะคะ
จริงเหรอ
<laughs> เริ่มเลยเริ่มเลยเออตั้งแบบนี้ก็ได้
เอาตั้งแนวนี้บ่เฮา เออ
อุ๊ย <laughs>
คนบ่ถือกับบักเขือเด้นี่แม่นบ่
อิหยัง
มีคนบ่ถือกับบักเขือเด้พี่น้อง
บ่เคย บ่เคยกินอิหยังที่เกี่ยวกับบักเขือเลย
อ่ะลองชิมเบิ่ง เธอต้องเปิดโลก
อืมแซ่บอยู่ ก็คือซุป
บ่ อืม
ซุปทั่วไปอะ
มันก็ใช้
อืม
ใช้ปลา
เนาะ
อืม อร่อยนะ
แซ่บเผ็ด
เผ็ดบ่
อืม
น้องบ่ค่อยกินเผ็ดเด้พี่น้องบ่คือน้ำฝน ถึกบึกบึน
กินทุกอย่าง <chuckles>
กินทุกอย่างล่ะ
อือ ผักบุ้งอีกแล้วบ่
ผักบุ้งตัวในสวนมีแต่ผักบุ้ง
อืม
ปลูกก็ปลูกบักหลายหนึ่ง เก็บไปกินซอยกันเนี่ย
แต่แซ่บอยู่เดะ
อืม วิธีทำเหนียวมะเขือก็ไม่ยากนะทุกคนต้มมะเขือให้เปื่อย
ตึงๆๆๆๆ
ต้มมะเขือให้เปื่อยแล้วก็ ต้มใส่น้ำปลาแดกนำต้มใส่ใส่ปลาทูหรือปลาคอปลาหยังนำก็ได้
อืม
เอามาใส่ครก
ต้มใส่ปลาแซลมอนได้บ่
ได้ มันก็สิออกสีส้มๆ
ให้มันเป็นแบบซุปบักเขืออัปเกรดจั่งซี้นะ
พรีเมียมบ่
อืม
ตำใส่กันเบิดทุกอย่างแล้วก็ปรุงรสจ้ะใส่ผักใส่หยังก็กินได้ล่ะ
ลองกินกับบักพริกเบิ่งล่ะ
ก็กินได้นะ
บ่มีน้ำเดะ
บ่ได้เอาน้ำมาแม่นบ่
บ่
ก็บ่เผ็ดปานใดเดะล่ะ
ให้กินซุปบักเขือซื่อซื่อก็ยังเผ็ดแล้ว
กินผักนำติล่ะเนี่ย
อือ
เทื่อแรกของเพิ่นอีกแล้วเดะนี่
อืม มาอยู่กองนี้มีแต่แบบหากินแต่แบบแนวบ่เคยกิน <chuckles> แต่ก็แซ่บเบิดซุอย่าง
พาน้องมาเปิดโลก เอาผักอีเลิศมากินนำแหน่น่ะ
เฮ้ย
อีจ้ะ
มึงเอาไปล้าง
เอามาเอามาเบิ่งใบหนึ่ง นั่นล่ะ
อืม มันบ่มีน้ำล้างมีแต่ขี้ดินขี้โอ๊ย อ่ะ
เฮ้
อ่ะ แล้วก็กินบ่บัด
อืม
อันนี้เคยกินอยู่แต่ว่ากินกับแจ่วฮ้อน
แม่นบ่ แกงมะเขือกับผักอีเลิศ
เป็นจั่งใด
ก็แซ่บดีเดะ
<laughs> แซ่บไปเบิด
เอื้อยน่ะ เอื้อยน่ะบ่ค่อยมักกินผักอีเลิศ
บ่
แต่ก็กินได้เอื้อยบ่ค่อยมักกินมัน
แม่นกินมันกินแบบคือจั่ง คือหมากบ่เขาเอิ้นคือหมาก
อืมเป็นจั่งคือผู้คือหยังเนาะ
เป็นเออคือพลูคือพลูแม่น
แต่ใบมันเหมือนกันมันน่าจะอยู่ในตระกูลเดียวกันหรือเปล่า
น่าจะตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันกับ ผู้เนาะ
อืม
กินได้พี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยมักบ่มักกินมันน่ะ
แต่ว่าแบบมักกินกับแจ่วฮ้อนเนาะ
อืม
แบบเอาไปต้ม ในหม้อ
อย่าอย่าเรียกเธอไม่สุภาพนะต้องเรียกใหม่
หือ
ห้ามเรียกว่าอีเลิศ
อ๋อต้องเรียกว่าคนเลิศ <laughs> ผักคนเลิศ
ใช่
<laughs> ผักอีเลิศภาษากลางเขาเอิ้นว่าหยัง
ชะพูหรือเปล่าเออใบชะพู
ชะพลู อ๋อ ใบชะพลู
เอามาให้กินน่ะก็กินได้นี่
ผักบุ้งกินแต่ผักบุ้งเว้ย
กินโลด
สายตาดีแบบดีเกินไปแล้วคุมื้อนี้ <laughs> ดีแบบดีแรง
ต้นก็แบบอวบ
ผักบุ้งที่เก็บมามื้อวานนั่นบ่
ๆบ่เก็บใหม่แล้ว
เก็บใหม่แล้วแม่นบ่
อืม
คุยกัน จึ้ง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  เอ้า
ทำยังไง กินได้เห็นไหม
อือ อือ
กินบ่บัดนี้พวก แกงกะทิใส่บักเขือจั่งซี้กินบ่
หึ
แกงเขียวหวานอิหยังซี้นะ
อ๋อ กินอยู่
แต่ว่าบ่กินบักเขือ
แม่น กินแต่แกงเขียวหวานแหละ อืม แต่ก็กินได้อยู่นะ ข้อยก็เป็นคนอยู่ง่ายกินง่าย บักพริกว่ะ
ใช่
กินเป็นตาแซ่บเนาะ
ทำท่ากัดไปนั่นล่ะ ทำท่ากัดไปทีละหน่อย แซ่บอยู่เด้อพี่น้องแกงบักเขืออาหารง่ายๆบ้านเราคือเก่านั่นล่ะเนาะ แบบง่ายๆเลย
อะ อืม
คนอีสาน คนอีสาน แถบๆแถวๆบ้านเราน่าสิรู้ว่า มันแซ่บแล้วก็เฮ็ดง่าย
เฮ็ดง่ายบ่
บ่รู้แต่เพิ่นนี่ล่ะ
อืม เฮ็ดง่าย
อืม แต่ว่าถ้าหาเอาไปเผาเอาน่ะ แบบเผาเอาแฮ่งแซ่บเด้อ
บ่
อืมมันจะหอมหอมหอมบักเขือแรงแล้วบักเขือจะหวาน
มันสิหอม อืม
เอาบักเขือยาวเฮ็ดแฮ่งแซ่บ รายการอาหารมาล่ะ
บักเขือยาวที่กินมื้อวาน
ไม่ใช่มะเขือยาวก็ยาวๆสิ
อ๋อ สีม่วงม่วงนั่นบ่
อืมสีม่วงก็มีสีเขียวก็มี
โอ้
มะเขือยาวมันจะหอมหวาน
เผ็ด
เพิ่นกินบักพริกแฮ่งเผ็ดแรงว่างั้น
น้ำก็บ่ได้เอามา มีแต่ตอนบักเขือแม่นบ่นี่ ชีบ เอ้า ไหนลองซิ
ตุ้ยกินน้องแบมตุ้ยกิน
เอ้า งา
แต่ว่ากินกับผักบุ้งบ่แซ่บเดะแซ่บอยู่
หือ แซ่บ
กินกับผักบุ้งก็แซ่บ
อืม โอ๊ย
อิหยังเผ็ด
เผ็ด <laughs> แต่ว่าเราได้ผักบุ้งมากินแต่ละกับเมนูอะ บ่เคยได้กินกับส้มตำเลย
เราควรตำอยู่ว่ะ
<laughs>
บักหุ่งยามนี้หายาก
แม่นบ่
คันบ่ตลาดอย่างเดียวเลย
มันมีต้นบักหุ่งอยู่นี่แม่นบ่
แม่นแต่ว่ามันบ่มีหน่วยมัน
อือฮึ อือฮึ เผ็ดแรง
เห็นจั่งสิกินก้อยเนื้อเด้อนี่พี่น้อง
อือ
เนี่ยเห็นหน้างามๆแนวเนี่ย
กิน ก็อยากได้สปอนเซอร์ <laughs> สปอน
เอาอยู่บ่สิซื้อให้ขวดละสิบ
โอเค
<laughs>
เอาสปอนเซอร์กินกับก้อยเนื้อ
อืม
กินกับกะหล่ำก็แซ่บบ่
แซ่บกรอบดี
ใกล้สิเบิดแล้วตั่วนี้ อืม
โอ้แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
ไผสิรู้ว่าอาหารพื้นบ้านแบบนี้มันสิแซ่บปานใด
แม่น บ่มีอาหารอยู่ไสแซ่บกว่าอาหารอีสานแล้วล่ะพี่น้อง อาหารอีสานมันเด็ดสุดแล้ว
เดสตรีอุ้ยขาวติดหยัง
มันก็เด็ดคือสาวอีสานอย่างเรานี่ล่ะ
อืม
<laughs> หือ
กินไปกินมาสิเบิดล่ะ
ฝากสวยให้มันเบิดนี่คำหนึ่ง
พอแล้วล่ะวะอิ่มแล้วพี่น้องเบิดแล้วมื้อนี้
เหลือไว้ส่ำนี้ล่ะอืม
เมี่ยงบักเขือ เหลือไว้ส่ำนี้ล่ะ
เหลือไว้ให้ตากล้องกินต่อ
ให้ตากล้องกินต่อ ไปเฮาซั่นเบิดละพี่น้องมื้อนี้ก็อิ่มแล้วล่ะลาไปก่อนเด้อจ้ามื้อนี้บ๊ายบาย
บ่มีดอก แม่น